สวัสดีครับผมเอกจาก AutoRoute นะครับวันนี้ได้ทำการติดตั้งตัวสัญญาณการขโมยเนี่ยให้กับรถ All New PCX ไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา เปรียบเทียบนะครับตัวสัญญาณการขโมยของตัวรถเดิมติดรถมาให้ของ All new PCX กับของ AutoRoute นะครับว่าตรงนี้มีความแตกต่างกันยังไงทำไมลูกค้า ถึงต้องมาติดตัวสัญญาณการขโมยของ ทาง AutoRoute เราเพิ่มนะครับเดี๋ยวมาดูที่การขโมยของตัว รถที่ติดมาก่อนตัวเดิมนะฮะวิธีการก็คือล็อกนะครับ กดเข้าไปแล้วนะครับการขโมยถึงตัวรถก็จะ มีไฟแสดงสถานะด้วยว่าทำการล็อกแล้วนะครับเมื่อมีคนมาโดนรถ นะครับอันนี้รถร้องขึ้นมานะครับ นี่ ร้องนะครับระดับลงนะครับ ถามว่าโดนใหม่เป็นยังไงก็ร้องใหม่นะครับ ทีนี้ถ้าเผื่อ ตัวมันจะเอาจริงๆมันจะแทงรูกุญแจเข้าไปครับ แล้วบิดไปที่ออน สิ่งที่เกิดขึ้นคือเสียงนั้นดับลงไปนะครับแล้วในส่วนของ เรือนไมล์ก็จะติดขึ้นมานะครับตรงนี้หมายถึงยังไงบ้างถ้าเรือนไมล์ติดขึ้นมาก็คือ สตาร์ทติด นะครับ รถก็จะโดนขโมยเพราะฉะนั้นการขโมยของตัวรถเอง จะไม่มีประโยชน์ในส่วนนี้เลยนะครับคือล็อกแล้วนะครับ รถร้องก็จริงแต่เมื่อ มีการบิดไปที่ on ปุ๊บนะครับรถจะยังสามารถสตาร์ทไปได้ถ้าถามว่าตัวนี้ถ้าเรากดล็อกขณะ รถมันวิ่งอยู่โจรเอาไปแล้วเครื่องยนต์จะดับไหม กดดูฮะไม่มีผลครับ กดอะไรก็รถไม่หยุดรถไม่ดับ ผมกดอยู่นะครับไม่มีอะไรเลย นะครับ กดมัน3ปุ่มหรือไม่มีอะไรนะครับเพราะฉะนั้น รีโมท เดิมติดมากับรถตัวนี้ เรียกได้ว่าก็ไม่มี ความสำคัญหรือมีประโยชน์จริงๆจังๆกับการขโมยจริงๆนะครับนี้มาดู ของ AutoRoute บ้างนะครับ ว่าทำไมมันมีประโยชน์ยังไงถ้านี้เรากดล็อก นะครับเสียงก็จะดังนะครับ ใครมาโดนรถนะครับวันนี้เรามีไฟ LED ติดแล้วกันขโมย สถานะ รถร้องเลยนะฮะ นะครับทีนี้รถร้องถามว่าถ้าเผื่อโจรอยากจะเอาคือบิดไปที่แทงรูกุญแจ นะครับ ร้องฮะ ไฟหน้าปัดไม่ติด สตาร์ทก็ไม่ได้นะครับ ดับก็ไม่ดับ ต้องกดปลดล็อกเท่านั้นไฟจึงจะกลับมาติดที่หน้าปัดเหมือนเดิมนั่นหมายถึงว่า จะสตาร์ทใหม่ได้ นะครับ สตาร์ทติดได้เฉพาะตอนที่กดปลดล็อกแล้วเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้โจรเอาไปไม่ได้แน่นอนหรือถ้าเผื่อไม่ได้กดล็อกจริงๆแล้วโจรขโมยรถเราไปนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถสั่งดับเครื่องยนต์ นะครับ รถก็จะดับนะครับ นี่เป็นการดับแบบติดขึ้นมาใหม่ นะครับ หรือถ้าเผื่อเป็นลักษณะของการโจรเอาไปจริงๆนะครับเรากด ที่หน้าปัดตรงนี้นะครับ พอถึงจังหวะ วอวิวอ นะครับไฟตรงเรือนไมล์ดับไปแล้ว รถสตาร์ทไม่ติด ต้องกดปลดล็อกเท่านั้นนี่คือความสามารถของการขโมยของ AutoRoute ที่ลูกค้าเข้ามาติดตั้งที่ร้านนะครับผม ขอบพระคุณครับ